สิไปเล่าอีดีบ่เฮ้ย
ครับ
เดินทางมื้อใดนี่
นี่ไประดานจะพิษก่อนนี่
เอ้าบ่ด่านปิดแล้วแม่นบ่
ปิด2 ทุ่ม
ด่านปิด2 ทุ่มไปกันสองคน
ไปสองคนก็บอกหน่อย
สิไปปากเซ่บ่หรือไปเลย
สิไปปากเซ่ว่าสิไปงานภาษาบ้านคู่
อ๋อ
ไปโปรโมทหนังผู้พันสะอื้น
อ๋อ
ลูกพี่ฟ้าได้7 มีนาคมเข้าลง
7 มีนาคมนี้เข้าโรงนะครับภาพยนตร์นะครับภูพานสะอื้นหนังดีมีคุณภาพจากน้องๆผมนะครับทีมงานน้องๆที่ไปเล่นได้ไปสร้างงานศิลป์กัน
ประธานห้าง
ฝาก พี่น้องเฮากับไผว่างเขาไปให้กำลังใจทุกโรงหนังภาพยนตร์ทั่วประเทศนะครับมีบักเซียงเพ้วเล่นน้ำ
ครับ
ได้ออกจากวิเหรอมึง
โอ้ผมตัวรักกันเนาะพระเอกเนาะที่ว่าได้เลยโอ้ยฝากพี่น้องโชว์เบิ้งผู้กำกับโดยประธานห้างเซียงเพ้วแล้วก็ฝ้ายเมฆะ
โอ้
พี่ปุ๊ทีมงานทุกคนช่วยกันหมดเราคือหนังครอบครัว
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
วันที่5นี้รอบสื่อมวลชนที่เซ็นทรัลอุดรธานีลูกพี่ว่างไหมครับ
วันที่อะไรนะ
วันที่5 มีนาเซ็นทรัลอุดรธานีลูกพี่ว่างไหม
มีนาวะอ๋อเดี๋ยว ไอ้เบิ่งเดี๋ยวคัน
ถ้าว่างผมหยิบปูทางไปเถอะ
คันไอ้ว่าง
ก็จะเข้าใจกันตามนั้น
เป็นกำลังใจให้นะครับแต่ บอกยังไม่จบกูบอกหอดใส่ลงมัน
ผู้พันสะอื้นนี่ละ
อ๋อบอกกูบอกเรื่องไปเล่า
ที่ไปเล่า
ที่ไปแหงเลยดิ
มีภารกิจ
มึงมีแนวแม่นวะ
ลูกพี่ผมเสีย
นี่มึงมาแบบนี้
ครับ
นี่วิธีการ
ลายมือ
นี่
โอ้เขาต้องมีนี่
นี่ นี่
โอ้หักแพงกันโอ้ยหักมัน
นี่
ลูกพี่ฝากธุรกิจใหม่เซียงเพ้วหน่อย
เออซื้อกี่ยัง
เร็วๆนี้ผมจะนำเข้า
เอายัง
ไม่ว่าจะเป็น น้ำยาซักผ้าผงแฟบต่างๆสั้นไล่ทั้งฟังพุ่น
เอาเขาไปฟังพุ่นหรือเอาเขาไปฟังไทย
ขอฟังพุ่นผมใส่จวดเลยเด้ผลิตภัณฑ์จวดเลยเด้
บอกแล้วกูน้ำ
เฮ้ยพ่อยากลูกพี่ลูกเก่าล่ะลูกพี่ไปผมก็กินเสียแล้วเก่าเก่าล่ะ
อะไรกันนะ
ลูกพี่ไปผมก็จะดูแลดอก
เดี๋ยวเรา
แดนเซียงเพ้วพี่น้องฝากกันเด้อพี่น้องเด้อทั้งสปป.ลาวน้ำ ฝากแน่ฝากแน่
แบรนด์เซียงเพ้วครับ
ครับเซียงเพ้วจวดคือเก่าวันนี้ก็ว่าจวดอันนี้บ่จวดบ่ได้
มันเสียงโทรศัพท์กูเด็กกูดิ
ของผมเอาโทษนะผม
ฮะ
นาทุนเราเป็นเขาจะปิดหรอก
ลาโทน้ำลาโทน้ำ
ด่านตัวนำ
ลาโทน้ำด้านเขาอยากไปด้านก่อน
ด่านตัวนำยันไม่ได้ขามเงารถขามไปเรื่อยมั้ย
รถขามแล้วครับลูกพี่
ไอ้ไปน้ำไหนบ่นี่
ไม่ได้เล่า
ฮะ
ผมจะปูดผมแดงหาเลย นี่
ว่าไอ้ติดเบียกอยู่ เอาครับพี่น้องครับผมยังไรเอาเสียงหัวเราะเสียงอร่อยยิ้มยังอยู่กันครบครับเชนจังแทนกกกล้วย ปองเสียปุ๊เสียงเพ้วจอนนี่สาธิตนะครับมีบักสาธิตซัวกมูตอนนี้บุญบ้านบ่เอิญมูเอิญพวก
ครับ ครบทีม ลอง บักสถิตเด้
บักเสียงเพ้ว เฮ้ยเดี๋ยวจวดทั้งอ่อนภาคไหนหรอวะ
14
ยังแม่นบ่เมียน
14นี่เนี่ย
เวียนเวียน
ภาคต่อไป15ถามเบิ้งเลยพี่น้องครับ
กันแฟนครับจ๊วดเดอะซีรีย์ครับคอมเมนต์ให้ผมฟังแน่มันหอดตอนใดเหรอภาคใดเหรอ
ภาคต่อไปผมกำกับเอง ผีแม่ไม้ สับปะรดดังแล้วมึงกินบ่
ทับเลย
สับปะรด วันนี้เจอผีแม่ไม้
พี่ใหม่ๆเนาะ
กับคาลัมเฮา แน่นอน ถามเบิ้ง
ทุ่มทุนสร้างโดย สาธิตตายต่ำ
ขายงัวหน่อย2 ตัวที่เขากระไรมากแล้วพี่น้อง
ยังมาแล้วภาค
แต่ว่าเราจะเปิดลูกพี่หรือไม่ยังนี่
ยังมาแล้วเสียงดังอยู่ เอาครับรอยยิ้มนี้เสียงหัวเราะนี้ขอให้ทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงผมเซียงเพ้วปอง เสียปุ๊คำใสและยังตอกลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ภูพานสะอื้นฝากด้วยนะครับ 7 มีนาคมนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ